ข้าได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไปจิ๋วโย พลังเทพไม่สมบูรณ์ข้าจะไม่กลับมาที่พิภพเทพ
สร้างกูไม่ได้นะ
ไปเจียเจ้าอยู่ไหน ไปเจีย
สร้างกู ขอโทษด้วย
ข้ากับกูจวินรอเจ้าอยู่นานแล้ว
ข้ารับปาก หากกูจินชนะการแข่งเจ้าก็ไม่ต้องไปจิ๋วโยแล้ว
จริงเหรอ
ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงข้าจะต้องกระตุ้นกูจินให้เร่งบำเพ็ญเพียรข้าเองก็เช่นกันฮะ เมคาอสุนีรวมตัว หูจิน นี่คือทันเทวะของเจ้า กูจินอดทนไว้ ยังเหลืออีก5 ครั้ง
ท่านอาจารย์
ฝ่าบาทน้อยมีอันตรายถ้างั้นเรา
ข้าเชื่อว่า นางทำได้
ขอบคุณท่านอาจารย์ที่ช่วยศิษย์เลื่อนขั้นเป็นเทพ
คิดไม่ถึงว่าทันอัศนีของการเลื่อนขั้นเป็นเทพจะทรมานเพียงนี้ ฮะ นี่ข้ามีชะตาแบบไหนกันนะ ทันอัศนีผ่านด่านยังฟาดไม่โดนข้าเลย เช่นนั้นในตอนนั้น
ตอนนั้นที่องค์เทพรับทันอัศนีแทนฝ่าบาทน้อยดูท่าฝ่าบาทน้อยยังไม่ลืม
รู้ความขึ้นไม่น้อยทีเดียว
เจ้าขี้โกงเจ้าเพิ่งเลื่อนขั้นเป็นเทพจะมีจิตเทพที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ยังไง
เทพเหมัน หากเจ้ารับความพ่ายแพ้ไม่ได้ก็กล่าวมาตรงๆเมื่อวันนั้นวิธีที่เจ้าใช้ประลองกับท่านอาจารย์ วันนี้กูจินไม่ได้ใช้เลยแม้แต่น้อยรับคำกล่าวหาว่าขี้โกงของเจ้าไม่ได้หรอก วันนี้ผู้น้อยโชคดีได้รับชัย ขอให้องค์เทพไปเจี๋ย โปรดยกเลิกคำสั่งที่ให้อาจารย์ไปจิวโยด้วยขอรับ
ข้ารู้ว่าต้องทำยังไง สร้างกู อยู่ที่พิภพเทพก็ต้องขยันบำเพ็ญเพียร
เทพเหมันในเมื่อเจ้าแพ้แล้วควรทำตามสัญญาไม่ใช่เหรอ
ช่างเถอะ วันนี้ข้าตัดสินใจ ให้อภัยในความผิดของเจ้า
ขอพระทัยฝ่าบาทน้อย
ช้าก่อน ทูลฝ่าบาทน้อย ก่อนหน้านี้เกิดเพลิงไหม้ที่ตำหนักไทชูและคดีบัวนพกร ข้าน้อยตรวจสอบเรียบร้อยจึงอยากเปิดโปงผู้หนึ่ง
หงดื้อ วันนั้นไม่ใช่แค่พวกเซียนผู้น้อยทะเลาะกันธรรมดาหรอกเหรอ
จงหลีเซี่ยหุยยังไม่รีบออกมาสารภาพอีก
ขอองค์เทพโปรดให้ความเป็นธรรมด้วย เป็นเพราะนางเซียวอินเสินจินให้เราทั้งคู่ไปขโมยบัวนพกรที่สาบุรพาในตำหนักช้างยวนมาใส่ความกู่จิน
เทพเหมันไม่เคารพกฎของพิภพเทพเช่นนี้ขอให้สัจเทพทั้งสี่ลงโทษตามกฎด้วย
ท่านอาจารย์เสวี่ยอิงมีความผิดข้าควรเคารพฝ่าบาทน้อยท่านอาจารย์เสวี่ยอิงสำนึกผิดแล้ว
เรื่องนี้เข้าว่าอาจารย์ได้แล้ว ข้าเห็นแก่ความชอบของเจ้าในศึกระหว่างเทพมาร ลงโทษขับไล่ออกจากพิภพเทพ นิรเทศไปเฝ้าเขตอาคมที่จิวโยจงหลีเซี่ยหุยขับออกจากพิภพเทพเช่นเดียวกันห้ามกลับมาอีก
รีบไปซะ ลุกขึ้น
ไปแล้ว
วันนี้คลึกครื้นกันพอแล้ว ข้าไม่อยากที่จะอยู่สนุกด้วยแล้วความจริงวันนี้ไม่ว่าแพ้หรือชนะ ข้าได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไปจิวโย พลังเทพไม่สมบูรณ์ข้าจะไม่กลับมาที่พิภพเทพ
สร้างกูไม่ได้นะ
หมื่นปีก่อนข้าถือกำเนิดขึ้นที่ท่านเฉียนคุณรับตำแหน่งเทพประมุขเพียงในนาม รู้สึกละอายใจยิ่งนัก ถึงตอนนั้นที่เสวียนอีดำรงตำแหน่ง เขาก็สามารถปกป้องคุ้มครองพิภพเทพได้ และตัวข้าล่ะ พลังเทพธรรมดาไม่เคยสร้างคุณความดีให้สามพิภพแม้แต่น้อย ที่เทพเหมันไม่เคารพข้าอาจเพราะเหตุนี้ด้วย ถึงแม้ตอนนี้ จะมอบสามพิภพให้ข้าทุกท่านก็คงกังวลใจด้วยเช่นกัน ดังนั้น ข้าตัดสินใจไปบำเพ็ญเพียรที่จิ๋วโยตามลำพัง จนกว่าพลังแห่งหุ้นตุ้นจะสมบูรณ์ปกป้องทั้งสามพิภพ หากเอาแต่อยู่ข้างกายพวกเจ้า ข้าอาจไม่มีวันได้เติบโต สามพิภพกว้างใหญ่ได้เวลาแล้วที่ข้าจะออกไปดูแล้ว1,000 ปีแสนสั้น รอข้ากลับมา